สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับเกม Blue Archive นะครับ ในคลิปนี้จะพาไปลงแกนเลตบอสบีนา Torment นะครับ เกาะแดงนะพื้นที่จะเป็นกลางแจ้งนะครับ ก็ดูกันเลยนะว่าใช้ทีมอะไรครับ ผมต้องยืมเพื่อนนะครับ ก็จะยืมคันนะมาใช้งาน ตามนี้ ก็บอกก่อนว่า เอ่อ Torment เนี่ย อาร์ เอ็น จี หนักมากนะครับ ก็คือต้องลุ้นค่าคริ ค่าคริไม่พอ ก็จะตายนะครับ แตกยกตีแน่นอน โดยเฉพาะ เอ่อ ทุกเฟส ต้อง เอ้ย เฟสหนึ่งและเฟสสองเนี่ย ต้องทำให้บอสล้มให้เร็วที่สุดนะครับ ถ้าบอสไม่ล้ม ก็คือเตรียมตัวแตกไปเลย บอสมันจะใช้ missile หรือไม่ก็อาจจะ เอ่อ ขุดทราย ผมทรายเข้ามาใส่นะครับ เดี๋ยวผมตัดไปร้านที่ผมผ่าน ซึ่งผมไม่รู้ว่าจะต้องรีกี่รอบ บอกกันตามตรงนะครับ มันยากมากในการที่จะหารอบที่ติดค่าครินะ เดี๋ยวไปเจอตรงนั้นครับ ต่อค่าคอร์สเก้านะครับ แล้วจะเร่งค่าคอร์สโดยลุงโฮก็รอค่าคอร์สแปดในคันนะ ที่ เก้าจุดเก้า บัฟให้ฮีนะนะครับ ก็ใช้ฮีนะยิง
心を込めて演奏する。ごめんトラエレガント。
นั้นรอค่าคอร์สแปดให้คันนาอีกที ก็ เก้าจุดเก้า บัฟเหมือนเดิม
あとは任せよう。
ก็รีบ รีบยิงต่อ
準備できて。
บอสล้ม
でも、
เป็นสัญญาณที่ดีในเฟสแรก
やりすぎない。エレガント。
ที่ค่าคอร์สเกือบเก้าครับ ใช้เล็งค่าคอร์สไป ทีนี้ค่าคอร์สพอมันจะเต็มเนี่ย เราก็วน skill ด้วยกัน buff ให้ฮีนะไปก่อน อีกรอบจนก็เหมือนเดิม
ありがとう。
นั้นใช้ฮีนะแล้วตามด้วยคันนะไปเลย แล้วยิงนะครับ
やりすぎないように。
เม็ดสุดท้ายรอ อ่ะ
エレガント。
ตะกี้ผมหน่วงนิดนึงให้ skill พื้นฐานของมากิทำงานนะ แล้วก็นี้ผมปรับต่อนะครับ
やってみる。
準備は万全ですから。
心を込めて演奏する。
บอสล้ม
マノントロッポ。フィナーレを。
นะครับวน skill โดยการเด้งค่าคอร์สนะ คอร์สเปลี่ยน phase นะครับ อันนี้ก็จะลุ้นหน่อยละ
あとは任せようかな。
อ่ะ
ありがとう。
ตรงนี้ผม
心を込めて
เริ่ม improvise แล้วเพราะว่าเริ่มต้นสดเนื่องจากมัน
演奏する。うん。
นี่นะเขาเรียกว่าอะไร
やりすぎない。これで終わり。
ในหลาย ๆ ครั้งเนี่ย ผมไม่ใช่หลาย ๆ ครั้ง มันมีรอบหนึ่งที่ผมยิงตายตั้งแต่เฟสสองนะครับ
うん。
ไอ้รอบรอบที่มันผ่านแบบแบบ
ありがとう。
clean จริง ๆ อ่ะ ผมยิงมันตายตั้งแต่เฟสสองนะเมื่อกี้ผมก็เลยรวนนิดนึงว่า เอ้ย แล้วเฟสสามคุณต้องทำยังไงวะ ถ้ามันเข้าเฟสสามอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็เลยกลายเป็นการด้นสดแหละ ก็เลยเห็นสภาพแบบเมื่อกี้นะครับ ก็หลักๆก็พยายามเก็บค่าคอร์สแล้วก็วนออกมาใช้ skill รวดเดียวออกมาให้หมดนั่นแหละ แล้วก็ใช้อ่าฮินะปิด job นะครับ ซึ่งตะเกียถ้าฮินะคีไม่พอแล้วบอสไม่ตายก็ก็แตกนะครับ แล้วก็ต้องรีเล่นใหม่ เป็นอะไรที่ทรมานมาก โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปเท่านี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ